เที่ยวงานวันเด็กจะมีอะไรบ้างมาดูกัน วันนี้ให้สปริงเขาปลอมตัวเป็นเด็กหนึ่งวัน เพราะถ้าเป็นเด็กจะได้ของกินฟรีของแจกฟรีเยอะมาก มาดูกันว่าคนจะเชื่อไหมว่าเราเป็นเด็กจริงๆ แค่มาถึงงานนะใครเป็นเด็กก็จะได้รับลูกโป่งเลยใครจะปิงอยากได้ลูกโป่งบ้างก็เลยไปขอพี่เขาแต่ก็ไม่มีใครให้เลยเพราะเขานึกว่าเราเป็นผู้ใหญ่ ระหว่างที่เรากำลังเสียใจเด็กแถวนั้นก็มาแนะนำกับเราว่าให้ลองนอนแผ่ร้องแอดู ถ้านอนแผ่ร้องแอคนจะเชื่อว่าเราเป็นเด็กและจะได้ลูกโป่งแน่นอนเราไม่รอช้าก็เลยทำเลย สุดท้ายเราก็ได้ลูกโป่งจริงเพราะคนแถวนั้นเชื่อว่าเราเป็นเด็กหมดเลยไฮสปริงดีใจมากจากนั้นทุกคนก็พาเราไปนอนแผ่ร้องแอร่วมกัน เพื่อเป็นการทำพันธสัญญาว่าเราจะเป็นเด็กน่ารักด้วยกันตลอดไป นอกจากนี้ในงานวันเด็กก็มีสัตว์น่ารักมากมาย ถ้าชอบตัวไหนก็ให้อาหารได้เลย เพราะพวกมันเป็นมิตรมาก สรุปวันเด็กของปีนี้ไฮสปริงมีความสุขมาก ได้พบเจอกับสัตว์น่ารักน่ารัก ได้ฟังเพลงเพราะๆในงาน ได้เจอกับมิตรภาพใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ มากมาย ปีหน้าไฮสปริงสัญญาว่าจะกลับมาเที่ยวงานวันเด็กอีกแน่นอน เพราะไม่ว่าจะยังไงต่อให้เราโตขึ้นมากแค่ไหนก็อย่าลืมความเป็นเด็กในตัวเรานะ เพราะมันจะทำให้เรามองโลกอย่างมีความสุขและสดใสตลอดไป